ครับสวัสดีครับผมมวยหูเอมวยไทยออนไลน์นะครับวันนี้ผมจะมาให้มวยรักมวยชอบนะครับวันนี้ในศึกเพชรยินดีนะครับถ่ายทอดสดจากเวทีมวยราชดำเนินนะครับช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ นะครับ มวยรักมวยชอบผมคู่ที่หนึ่งนะครับวันนี้นะครับ เจ้าลุงวิทยาลุงเจ้าแม่ใส่ทองนะเป็นมวยเพศเก่าเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีเรียนรุนแรงนะครับ วันนี้พบกับเจ้าปืนกลนะครับสจโต้งปาจินนะเป็นมวยทรงคล้ายกันนะครับเตะขาต่อยหมัดปั้มรัดฟัดตีมีศอกสวนแรงนะครับคู่นี้นะผมชอบที่เจ้าปืนกลนะครับ แล้วก็มวยรักมวยชอบผมคู่ที่สองนะครับระหว่างเจ้า คมประตักนะครับ ซิมบีมวยไทยนะครับวันนี้พบกับเจ้าสมรักน้อยนะครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ คมประตักก็ประเภทฝีมือแต่ตั้งบังโต้มีศอกสวนแรงเข่าในเหนียวแน่นเหลี่ยมตัวดีสมรักน้อยก็ประเภทรูปร่างช่วงชกดีนะครับแต่ตั้งบังโต้มีศอกสวนแรงนะครับคู่นี้ผมชอบที่สมองมวยของเจ้าคมประตักนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับทุกช่องทางการติดตามของผมนะครับเอมวยไทยออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel TikTok Channel นะครับแล้วก็แอปสีเขียวนะ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ มีข้อมูลมวยส่งให้สมาชิกทุกวันนะครับอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็แอดมาได้ที่ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับอ๋ออย่าลืมนะครับมีไลน์เสียงท่านฟังฟรีแบบไม่มีดีเลย์ด้วยนะครับภาคสดทุกวันที่เวทีนะครับ แล้วก็ วันที่มีมวยการแข่งขันนะครับถ่ายทอดสดนะครับ วันนี้ก็จากลาไปเลยครับอย่าลืมนะครับ แอท เอ พี เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับวันนี้สวัสดีครับ